ทุกคนก็คือสิแบบว่าฮู้อยู่แล้วเนาะว่า คนลาวเฮานี่สิมักเบิ่งละครไทยมัก สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel พบกันเช่นเขาเช่นเคยเนาะที่มีสาระและก็บ่มีสาระมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงตรุษจีนเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะคือขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยรวยเงินทองเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าในเรื่องที่หัวข้อว่าเป็นหยังคนลาวเฮาจึงมักเบิ่ง ละครไทยหนังไทยหรือ พากย์เสียงไทยนะเพราะใดแล้วก็เพราะสาเหตุหยังเนาะจริงๆแล้วทุกคนก็คือสิฮู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันน่าสิมาขยายความให้ฟังเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนนะเนาะก็คือบ่น่านี่สิแบบว่า บ่ได้เอาข้อมูลมาแต่บ่อนอื่นเนาะคือเอาข้อมูลมาจากการศึกษาการแบบว่าสังเกตว่าเป็นเพราะหยังไงสังเกตจากตัวตัวเองนำเนาะว่าเป็นหยังเฮาจึงมัก หนังไทยหรือละครไทยนะเนาะโอเคพี่น้องเข้าเรื่องกันเลยนะเนาะ ทุกคนก็คือสิแบบว่าฮู้อยู่แล้วเนาะว่า คนลาวเฮานี่สิมักเบิ่งละครไทยมักก็คือ สาเหตุก็คือ ที่ประเทศลาวเฮาแบบว่าเรื่องละครที่ละครโทรทัศน์จังซี่นะก็ยังบ่ค่อยมีเนาะเนาะละครโทรทัศน์มีอาจสิมีน้อยหรือว่าบ่มีเลยอันนี้บ่น่าบ่แน่ใจเลยทุกวันนี้เป็นจังไดเนาะตอนนั้นบ่น่ายังบ่ค่อยเห็นเนาะแบบรายการในโทรทัศน์แต่ว่าในโทรทัศน์เนาะ ยังบ่เคยเห็นเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ประเทศลาวฮะรับสัญญาณจากประเทศไทยเนาะคือรับสัญญาณจากประเทศไทยได้เนาะก็คือเฮ็ดให้ คนลาวหลายคนเนาะก็สิมักเบิ่งหนังไทยละครไทยเนาะคือตอนน้อยๆบ่น่ามักเบิ่งหนังแบบจักรๆวงศ์นะพี่น้องแบบ หนังกอกายสิทธิ์จังซี่คนฟ้าหน้าดำนะลูกน้ำ12จังซี่เงาะป่าจังซี่นะมักแฮงอะไรพอให้ออกมื้อหน้านี่บ่ยอมออกเนาะ เบิ่งหนังจนจบก่อนค่อยออกเนาะพี่น้องเนาะ คือสาเหตุก็คือนี่แหละ โทรทัศน์บ้านเฮาหรือว่าทีวีบ้านเฮา รับช่องไทยได้แทบทุกช่องเลยเนาะสัญญาณจากประเทศไทยเนาะ เฮ็ดให้เฮาแบบว่า ดาราไทยนี่รู้จักหมดแทบทุกคนเนาะทุกคนดังๆเนาะ ที่ประเทศไทยมีข่าวสารบ้านเมืองหยังประเทศลาวก็มีคือกันเนาะก็คือแบบว่ามีแบบว่า บ่ว่าเฮาเบิ่งสัญญาณเดียวกันนะ ก็เลยฮู้ทุกอย่างเอาง่ายซะคันเป็นข่าวอะไรเป็นข่าว ฮู้แทบทุกอย่างเนาะเพิ่นเนาะ ก็คือ ที่จริงแล้ว ที่ประเทศลาวอัน แต่ก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้มีหรือบ่แบบว่า พากย์หนังอะนะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ เฮาสิเบิ่งแต่ หนังต่างประเทศแต่ว่าต้อง คนไทยพากย์เนาะ คนไทยพากย์เฮาจั่งได้เบิ่งเนาะเฮาจั่งได้เบิ่งเข้าใจถ้าว่าไปเว้าแต่ภาษาฝรั่งอังกฤษน่ะเฮาก็บ่เข้าใจนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าที่ประเทศลาวเฮานักพากย์ก็ยังแบบยังบ่ค่อยมีอะนะพี่น้อง บ่น่าเห็นอยู่แต่ก่อนนี่ช่องลาวสตาร์เฮาหั่น มีแต่หนังเกาหลีเนาะแบบแต่ว่าพากย์ภาษาลาวแต่ว่า แบบ เฮ็ดให้คนลาวพากย์นี่แหละแต่ว่ามันก็แบบ มันบ่ชินหูขนาดคนลาวแต่ได้แต่คนลาวพากย์เฮาบ่ชินหูกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบประเทศอื่นหรือประเทศไทยพากย์เฮาแบบผัดมักผัดคักเพราะหยังเฮาฟังมาแต่น้อยๆเนาะคือแบบ คือบ่น่าเว้าแล้วเกิดออกมาก็ได้เบิ่งหนังไทยโลดหนังอังกอร์สิไผบ่มักหนังอังกอร์บ่น่าถามแหน่ หนังอังกอร์นี่สุดยอดเลยสิบอกให้หนังอังกอร์หนังเหล็กไหลหนังเสาหาจั่งซี้หนังทองเก่าจั่งซี้ สุดยอดเลยสิบอกให้ ไผบ่เคยเบิ่ง ก็หนังแบบดราม่าดราม่าแหน่ก็หนังหยัง หนังแบบมีหยัง มนต์รักลูกทุ่งจั่งซี้แต่ว่าหนังยังน้อยๆฮะโอ้มักคือหยังนี่พี่น้อง บิ๊กกับเกื้อไข่ลูกเขยหยังแหละโอ้หลายอย่างเนาะเนาะ เฮาก็ เบิ่งบ่อยๆเบิ่งบ่อยแล้วเฮาแบบเหมือนกับการเสพติดนะแบบละครไทยซะ การเสพติดละครไทยแล้วก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า มักในลาไทย มักเวลาหนังไทยนี่เฮาสิมักเบิ่งเนาะเฮาเบิ่งบ่อยๆเขาเวลาแบบหนังลาวหรือหยังนี่เฮาสิแบบบ่ค่อยคุ้นหูเฮาสินะพี่น้องเป็นจังซั่นได้เอาเรื่องจริงได้เวลาเฮาเบิ่งแบบหนังลาวนี่บ่น่าบ่ได้แบบตอแหลบ่ได้กระแดะขนาดนั้นเนาะ แต่เวลาบ่น่าเบิ่งหนังลาวนี่เบิ่งหนังแบบเขาพากย์ลาวสิ บ่น่ากลายแบบว่า แบบ บ่ค่อยแบบ บ่ปานใดนะเอาง่ายซะแบบบ่ตรงๆเนาะฟังภาษาไทยเขาพากย์แหละเฮารู้สึกว่ามันคุ้นหูนะพี่น้องเข้าใจบ่ เพราะน่าเชื่อว่าทุกคนก็สิคือกันกับบ่น่านะเวลาฟังคนลาวพากย์หนังแต่ส่วนมากก็แทบสิบ่มีเลยนะพี่น้องแต่บ่น่าเชื่อได้ถ้าแบบว่า เว้าเรื่อยๆพากย์เรื่อยๆสินะ คนรุ่นใหม่เนี่ยก็สิแบบอยากฟังแต่บ้านเฮาพากย์ว่าเฮาพากย์มันก็มีเสน่ห์กันอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าเฮาฟังบ่อยๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาสิมาเฮ็ดตามโซเชียลนะพี่น้องแบบว่าตามโซเชียลตาม YouTube พวกยูทูบเบอร์เฮ็ดจังซี่นะแล้วก็ตามแบบ ในเพจที่ยังเฮ็ดแบบพากย์ตลกๆก็สิมีอยู่ แต่ว่าสิแบบไปเฮ็ดแบบว่า แบบพากย์ออกโรงหนังแบบหนังฟอร์มยักษ์แบบหนังแบบว่าต่างประเทศจังซี่นะ แบบคือแต่ก่อนนี่หนังสล็อกสลงอยู่เฮาเบิ่งแม่นบ่หนังสล็อกสลงหนังคนหลอกคนเล็กจังซี่เฮาก็เบิ่งแต่คนไทยพากย์กันนะ เฮาก็เบิ่งแต่คนไทยพากย์มาแหละเฮาก็คุ้นหูติดหูอะเพราะบ่เคยเห็นคนบ้านเฮาพากย์เนาะ แต่คนบ้านเฮาพากย์เฮาก็กลายเป็นแบบว่า อันนี้คือบ่น่าบ่ค่อยเห็นนะ คือบ่น่าบอกเคยเห็นครั้งหนึ่งก็คือที่ว่าพากย์หนังเกาหลีอยู่ที่ว่าออกฉายอยู่ช่องลาวอะนะ บ่น่าก็ฟังแบบ แต่ว่ามันอันนั้นบ่ มันก็ธรรมดาเนาะ บ่ถึงว่าแย่เกินไป แต่ว่ามันก็ธรรมดา แต่ถ้าเฮาฟังหนังแบบคนไทยพากย์หนังนี่ เฮาผัด เฮ้ย มันมีมิติ แม่นบ่ มันมีมิติมากขึ้น มันมีลูกเล่นหลายๆอย่างใส่เข้ามาซี้นะ เฮาผัดคุ้นหูมากกว่านะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือบ่าวนาเว้าว่า เฮ็ดให้คนลาวเฮาทุกคนนี่แบบติด เหมือนกับการแบบติดในเสียง ติดในตัวละคร ติดในดาราอันนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบมักละครไทยมากกว่าเนาะ ก็คือเด็กน้อยฮู้จักเบิดนะ แบบดารานี่ ดาราไทยนี่แทบทุกคน เอาง่ายซะ ทุกคนดังๆนะ แทบทุกคนเนาะ แบบนักร้องไทยซี้ คนลาวแทบรู้จักแทบทุกคนเนาะ เอาง่ายซะ บัดนักดาราลาวซี้ คนไทยฮู้จักบ่ บ่ค่อยฮู้จักเนาะ บ่ค่อยได้ฮู้จักเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวนาสิมาเว้าเรื่องดาราด้วยกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนาเว้าเรื่องละครลาวดิ ละครไทยมากกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวนาสิมาเว้าเรื่องว่าเป็นหยังคนลาวจึงมักละครดาราไทยแล้วกันเนาะ แต่คลิปนี้บ่าวนาขอเว้าเรื่องคนลาวมักเบิ่งหนังหรือละครไทยเนาะ ก็คือบ่าวนาเว้านั่นแหละ เดี๋ยวนี้คือแต่ก่อนนี่เนาะ หนังลาวก็มี มันสิบ่มีได้ ว่าบ่มีเลยได้ เป็นหนังแบบฉายในโรงอยู่ลาวนะ แบบเข้าโรงจังซี้นะ เขาฮูปฉายเป็นฮูปเงาอะ ลาวเรียกฮูปเงา ก็คือที่แบบหน้าแบบว่าพอเบิ่งแล้วพอแบบบ่หัวแหน่ก็มีอยู่ มันสิบ่มีเนาะ แต่ว่าก็นับเรื่องแทบนับเรื่องได้อะนะพี่น้อง อาจสิมีหลายกว่านี้ แต่ว่าบ่น่าแบบว่าที่แบบมันดังแบบพอให้เฮาฮู้แหน่ก็คือ ผ้าพันคอแดง สบายดีหลวงพระบาง แล้วก็มีคำตอบจากปากเซ โฮงฮามเต่า ฮักอีหลี ภาค 1 ภาค 2 บ่น่าฮู้จักแค่นี้ หนังลาวอะ เอาจริงเด้อ แบบนอกนั้น แบบบ่น่าบ่ค่อยฮู้จักเนาะ อาจสิมีหลายกว่านี้ แต่บ่น่าก็บ่ค่อยฮู้จักเนาะเนาะ แล้วก็ล่าสุดนี่คือบ่น่าเห็นเนี่ยนะ ว่าหนังเข้าเน็ตฟลิกซ์เป็นหนังลาว มันก็น่าสนใจนะ แต่บ่น่าทันได้เบิ่งเต็มเนาะ บ่น่าเบิ่งแต่ทันได้เบิ่งแบบเต็มเรื่องนะ เคยเห็นอยู่ ชื่อหนังว่าบ่มีวันจาก บ่มีวันจาก เป็นหนังลาวเรื่องแรกที่เข้าไปฉายในเน็ตฟลิกซ์เนาะเนาะ ไปหาเบิ่งก็ได้เนาะ ก็สนับสนุนคนลาวเฮานี่แหละ เป็นเรื่องแรกที่เข้าไปในเน็ตฟลิกซ์เนาะ บ่น่าก็สิไปเบิ่งแบบเต็มๆเนาะ บ่น่าเบิ่งมาแล้วส่วนหนึ่ง แต่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่งเต็มคลิปเนาะ เพราะว่าเห็นเขาเอาลงก็เลยเบิ่ง ก็คือแบบม่วนอยู่ได้แหละ ก็คือบ่น่าเว้าแหละ หนังลาวแทบนับเรื่องได้เนาะ แต่หนังไทยนี่นับบ่ได้ หลายแฮงเนาะเนาะ เพราะหยังเฮ็ดให้เฮาเบิ่งมันก็ติดนะพี่น้อง ไผสิบ่ติดเนาะ หนังแบบมันม่วนหลายเรื่องเนาะเนาะ คือสมัยบ่น่านี่ แบบว่าพอใหญ่ขึ้นมาเนี่ย หนังหยัง หนังองค์บาก อ้ายหำแหล่จั่งซี้พี่น้อง หนังแย้มยโสธร หนังแบบม่วนๆแหน่ แบบบ้านๆแหน่ ลูกทุ่งลูกทุ่งแหน่ก็ได้ หนังหยังแบบ หนังหลายเรื่องนะพี่น้อง เหล็กกรอกเหล็กไหล โอ้ย หลายเรื่องหนังไทยอะ เฮ็ดให้เฮาแบบคนลาวเฮานี่แบบ จนแบบติดละครไทยเนาะเนาะ ก็คือนี่แหละที่บ่าวนาเว้ามาก็คือ หนึ่งก็แบบว่าเฮาฟังภาษาไทยฮู้เรื่อง ฟังภาษาไทยฮู้เรื่อง แล้วก็ที่ประเทศเฮาก็ยังบ่ค่อยมีเนาะ แบบละครทีวีให้เฮาเบิ่งหั้นนะ แล้วก็หนังลาวให้เฮาเบิ่งนะ เพราะว่าอาจสิแบบว่าสปอนเซอร์ต่างๆ อาจสิบ่มีเนาะ เฮาก็เข้าใจแหละเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบมาหันเบิ่งแต่หนังไทยเนาะ แล้วก็สามนี่ก็คือแบบว่า หนึ่ง เพราะว่าฟังรู้เรื่องเนาะ สอง ที่บ้านเฮาบ่ค่อยมีละครให้เบิ่งหั้นนะ แล้วก็หันมาเบิ่งหนังไทยเนาะ เพราะว่าที่ประเทศลาวรับสัญญาณได้หั้นนะ แล้วก็สาม ที่โทรทัศน์ลาวนี่ ตัวทีวีลาวนี่สามารถดูช่องไทยได้เนาะ ทุกเรื่องทุกราวที่ออกข่าวในไทยเฮาก็ฮู้ เฮาก็เห็นกันเบิดเนาะ เนาะ เพลงใดดัง เพลงใดม่วน เพลงลาวก็ได้ฟังคือกันเนาะ เนาะ อันนี้คือสาม สี่ก็คือมักในโตดารา มักในเนื้อหา มักในการแสดง เขาแสดงได้แบบว่าได้ดีนะพี่น้อง ไห้ก็คือไห้นี่ หัวก็หัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นสิทั้งหัวทั้งไห้ยิ้มๆ มันก็บ่คักเนาะ แบบเขาตีบทแตกนะ เฮาเบิ่งเฮายังอินเนาะ เขาเฮ็ดให้เฮาไห้ยังได้ เขาเฮ็ดให้เฮาหัวยังได้เนาะ ละครนี่เนาะ เนาะ ก็คือประมาณนี้เนาะ จริงๆ หลายๆ กว่านี้นะพี่น้อง คือบ่าวนาแบบประมาณสี่ข้อแล้วกันนะ คือเฮาฟังรู้เรื่อง ที่ประเทศเฮาบ่ค่อยมีละครหรือหนังให้เฮาเบิ่ง บ่ค่อยมีนักพากย์หั้นนะ นักพากย์แบบเก่งๆ แล้วก็สามก็คือแบบที่ประเทศลาวเฮาแบบว่าสามารถเบิ่งโทรทัศน์ไทยได้เนาะ แล้วก็สี่ก็คือแบบมักในตัวดารา มักแบบว่าการแสดง เนื้อหาต่างๆ นี่นะพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวนาเว้าไว้ก่อนเนาะ คือบ่าวนาบ่ได้มาเปรียบเทียบ บ่ได้มาหยังเนาะ นี่คือบ่าวนามาเว้าให้กันฟังซื่อๆ คือว่ามาเว้าเล่าให้กันฟังว่าเป็นหยังคนลาวเฮาจั่งมักเบิ่งละครไทย มักเบิ่งหนังไทย มักเบิ่งหนังต่างประเทศที่เอาไทยมาพากย์หั้นนะ เนาะพี่น้องเนาะ จริงๆ แล้วก็เบิ่งได้ทุกเรื่องหั้นแหละ ที่เป็นหนังลาวหนังไทยก็เบิ่งได้แหละ เพียงแต่ว่าเฮาเว้าถึงว่าเฮามัก เป็นหยังเฮาจั่งมักเบิ่งหั้นนะ เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็บ่หลายหางเนาะ สิจบเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เนาะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่เด้อ